สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว Konezchoblong นะครับ วันนี้ก็ได้วิธีการเล่นสีโปร่งแสงมาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมก็ไม่รู้มันเรียกว่าอะไร แต่มันสวยดีทำออกมาแล้ว ดีไปดูพวกคลิปฝรั่งคลิปนอกเขาทำกันนะครับ เนี่ยสีมันจะใช้สีโปร่งแสงสีแก้วนะครับ ทำงานก็จะประมาณออกมาประมาณนี้ ก็เลยทำวิธีพ่นมาฝากเพื่อนๆกันเผื่อเอาไปเล่นนะครับ โอเค ไปดูวิธีพ่นกันเลยนะครับ
อันดับแรกนะครับ เราก็พ่นผิวชิ้นงานเคลียร์ชิ้นงาน ให้เรียบร้อยก่อนนะครับครับ แล้วก็พ่นรองพื้นเทา รอไว้เลยนะครับ รอให้แห้งสนิท อันนี้ผมใช้ของ Monkey นะครับ Monkey ทู เอ็กซ์ System Fill and Sand รองพื้นนะครับทนความร้อนเลยตัวนี้นะครับ เนื้อเขาจะเนียนๆนะครับ สีตรงเป๊ะเลย เนียนๆพ่นฝาแข้งฝาวาล์วได้เกาะโลหะดีนะครับตัวนี้นะฮะ อันนี้ผมเป็นไฟเบอร์ก็เกาะดีเหนียวนะครับ แห้งเสร็จแล้วก็ใช้สีดำเงานะครับ ดำเงาของบางที่ก็จะเป็น เอ็ม เอช ศูนย์ สอง Super Black นะครับ จึงใช้ดำอะไรก็ได้ครับนั่นเป็นสีดำ ดำเงา ดำด้านยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับต่อไปก็ใช้ตัวนี้ครับ สีเงิน ตัวนี้จะมีประกายด้วยนะฮะแวบๆนะครับ ของ Monkey เอ็ม เอช เก้าหนึ่ง นะครับ รุ่น Headshot นะครับ อุปกรณ์ก็จะเป็น อ่า นี่ครับ ถุงพลาสติกนะครับ ถุงพลาสติก อืม ของการพ่น พ่นใส่เข้าไปเลยนะครับพ่นใส่ในพลาสติก จับทรงพลาสติกให้มันยับยับหน่อย นะครับ ด้านไหนดี อย่างนี้ก็ได้ นะครับ พ่นใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็แตะไปที่ชิ้นงานนะฮะ ครับ เป็นจริงๆเป็นสีบอลเงินสี ของยี่ห้ออะไรก็ได้ครับไม่ได้ฟิกนะครับ ให้มันเป็นสีบอลเงินแค่นั้นเองยี่ห้ออะไรก็ได้ นะชิ้นงานจะเริ่มมีลายแล้ว นะครับ นะฮะแตะแตะเข้าไป ครับสีบอลสีบอลเงินก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ ผมจะให้ดูใกล้ๆ นะครับมันจะเป็นลักษณะนี้ บอลมันจะมาเลอะๆนะครับ นะฮะ นะครับ อย่างเงี้ย ต่อไปก็จะเป็นการลงสีแล้วนะครับ สีก็ใช้พวกสีโปร่งแสงนะครับ สีผมขอเป็นสีที่ผมชอบนะครับ อ่าโปร่งแสงสีชมพู อ่าของ Monkey นะครับ Aluminize นะครับเบอร์ เอ็ม แอล ศูนย์เจ็ด นะครับตัวนี้สีที่ผมชอบเดี๋ยวผมว่าพ่นใส่เข้าไป นะครับ ที่ เราไม่ต้องซีเรียสยี่ห้อนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้ขอให้เป็นสีโปร่งแสงนะครับชนิดที่มันใสๆเป็นสีใสๆโปร่งแสงแค่นั้นเองทำได้อยู่แล้ว สีโปร่งแสงสีแก้ว เป็นน้ำเงินนะครับเบอร์ วาย หนึ่งสามเก้า นะครับน้ำเงินแก้วน้ำเงินโปร่งแสงนะครับ เบอร์นี้ ตัวสี ให้ดูขึ้น นะฮะน้ำเงินใช้ วาย หนึ่งสามเก้า นะครับชมพูก็ นะครับให้เห็นชัดเลย ครับเดี๋ยวรอแห้งนะครับสักสิบห้านาทีนะครับ ครับอันนี้แห้งแล้วนะครับ ดูดู เหลือเคลือบเงานะครับ เดี๋ยวมาเคลือบเงาให้ดู ทีหนึ่งนะครับ